ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคาร Home Office นะ อาคารนี้นะคะจะเป็นอาคาร 3 ชั้นนะคะ ตอนนี้เราขึ้นอยู่ถึงชั้น 3 ซึ่งด้านหลังเนี่ยเราเริ่มจะก่ออิฐขนานแล้ว เพราะว่าการที่เราจะทำงวดนะคะ ให้มันเร็วขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องขนานกันในบางงวด แต่ในส่วนโครงสร้างเนี่ยอาจจะขนานค่อนข้างยาก เพราะว่าเราต้องมีใช้เวลาการเซตตัวของคอนกรีตนะคะ แต่ว่าในส่วนก่อเนี่ยเดี๋ยวชั้น3เนี่ยเรากำลังจะขึ้นโครงหลังคาแล้วก็มุง ซึ่งโครงหลังคาเป็นหลังคาสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะก่ออิฐชั้น1เนี่ยขนานไปเลย ซึ่งจากตรงนี้จะเห็นว่าพื้นถึงฝ้าค่อนข้างสูงนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปรอบๆให้ดูนะ พื้นถึงฝ้าที่เนี่ยประมาณ 3 เมตร อาคารเลยค่อนข้างสูง แล้วก็จะเป็น 3 เมตรทุกชั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูชั้น2เนาะ ซึ่งในส่วนของโครงสร้างคานเสาที่นี่เนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นแนวแล้วก็เรียบร้อยมากนะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาเก็บภาพให้ดูนะคะ ส่วนก่ออิฐเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาหาลายก่อกันนะคะ ว่าจะเป็นแนวก่อตรงไหน แล้วก็เริ่มก่อขนานได้เลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของช่องเปิดประตูหน้าต่างภายนอกเนี่ยลูกค้าสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้น2กันนะคะ เดี๋ยวตามขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะเราขึ้นมาจากชั้นล่างกันแล้วนะคะ ชั้น1นี่ขึ้นมาอยู่ชั้น2นะคะ บันไดเนี่ยเราเพิ่งเทไปเมื่อประมาณ 2 วันที่แล้วนะ จากชั้น2แล้วก็ขึ้นชั้น3กับเสาชั้น3นะคะ step ต่อไปเนาะก็คือที่เราบอกว่าเราจะก่ออิฐชั้น1นะคะแล้วก็จะซ้อนไปกับโครงหลังคา ซึ่งเดี๋ยวพอเราแกะแบบเสาชั้น3เสร็จนะคะ เราก็จะให้โครงหลังคาสำเร็จรูปเนี่ยมาวัดหน้างานจริง แล้วก็พร้อมติดตั้งนะคะ หลังคาของที่นี่จะมุงเป็นแผ่นเรียบเพรสทีจนะคะ ซึ่งใช้เวลาการสั่งค่อนข้างนานเหมือนกัน ก็นี้เราเริ่มเตรียมสั่งเรียบร้อยแล้วนะ เหลือแค่ขึ้นโครงก่อนนะคะ อาคารโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาคารเนี่ยในส่วนของชั้น2กับชั้น3เนี่ย ชั้น3จะมีไซส์ที่เล็กกว่า ก็คือจะเป็น layer ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวให้น้อง insert ในรูปของภาพตีบให้ดูนะคะ ชั้น3ก็เลยจะดันเข้าไปข้างในค่อนข้างลึกหน่อย เพราะว่าอันเนี้ยเป็น Home Office ดังนั้นชั้น3เนี่ยค่ะจะเป็นห้องนอนของผู้บริหารที่เขานอนอยู่ด้านบนนะคะ ก็เลยฟังก์ชันมันก็เลยจะกลายเป็นว่าชั้น2กับชั้น3เนี่ยจะคนละพื้นที่กันนะคะ ก็เลยจะดันชั้น3ก็เลยจะมีแค่ข้างในตามนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวชั้น3เราจะยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ก็จะ insert ให้ดูเฉพาะชั้น2แล้วก็ มุมบนก่อนนะคะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ